โฟกัส โฟกัส โฟกัสจัง จ๊ะเอ๋ โฟกัสจัง ทำไมคอหนูไม่มีชั้นเลยอะ ฮะ คอหนูหายไปไหน อืมคอหนูหายไปไหนคะ โอ้ยหนูมีเหล่าเต็งด้วย หนูตาสองชั้น อืม โอ้ทำไมหนูเล่นล่ะคะลูก หนูจะเล่นเหรอ อืมหนูจะเล่นเหรอจ๊ะเอ จ๊ะเอ๋ ทักทายป๊อปป้อหน่อยเร็ว ทักทายป๊อปป้อหน่อย เออ รักพ่อไหมคะ หนูรักพ่อไหม โอ้รักเหรอโอ้รักพ่อนะ บ๊ายบายป๊อปป้อยังบ๊ายบาย บ๊ายบาย